เปิดนาทีชมพู่อารยาออกไปลำพังไม่พาทั้ง3ออกคฤหาสน์ต้องบอกเลยว่าแม้จะเป็นคุณแม่บุตรสามแล้วแต่ความฮอตก็ไม่น้อยลงสำหรับชมพู่อารยาเฮฮาเกตที่ได้มีบุตรที่น่ารักทั้ง3คนอย่างน้องสายฟ้าน้องพายุและน้องเอบิเกลเพราะทางด้านชมพู่นั้นดูแลตัวเองเป็นอย่างดีรวมถึงเจ้าตัวก็ยังมีสไตล์เท่ๆ cool ๆที่ไม่ว่าจะหยิบจับอะไรมาใส่ก็ดูลงตัวไปหมดสมกับเป็นแฟชั่นไอคอนตัวแม่ของเมืองไทยล่าสุดทางด้านชมพู่อารยาไปร่วมชมโชว์สัปดาห์กูตูณประเทศฝรั่งเศสโดยลุกขึ้นเครื่องบินของชมพู่อารยาได้มาชุดเสื้อวินเทจเข้ากับกระโปรงสีนีออนและผ้าใบ match เข้ากับเครื่องประดับสุดหรูโดย WFH เผยโมเมนต์น่ารักน็อตวิสรุตพาบุตรทั้ง3คนไปส่งชมพู่อารยาที่สนามบินพร้อมหน้าพร้อมตาด้วยเรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมากๆเลยทีเดียวจะน่ารักขนาดไหนไปชมภาพกันได้เลยเรียกได้ว่าลุคไหนก็ปังชมพู่อารยากับชุดแรกในงานแฟชั่นวีคกลับมาเฉิดฉายบนพรมแดงที่ต่างประเทศอีกครั้งสำหรับเจ้าแม่แฟชั่นนิสต้าของเมืองไทยอย่างชมพู่อารยาเฮฮาเกตโดยแม่ชมประเดิมวันแรกด้วยชุดกระโปรงจับเดรสปลายดอกรองเท้าบูทหัวแหลมเข้าชุดพร้อม match เข้ากับแจ็คเก็ตหนังสีแดงและกระเป๋าถือวินเทจไม่พลาดที่จะเสริมเสน่ห์ด้วยมรกตสีเขียวและต่างหูไพลินประดับเพชรที่สำคัญคือเสื้อแจ็คเก็ตที่ใส่ในครั้งนี้เจ้าตัวได้ไปเลือกซื้อมาจากร้านเสื้อผ้ามือสองที่จตุจักรอีกด้วยบอกเลยว่าปังมากและพลอยชวพรเธอได้โพสต์ภาพเบื้องหลังคู่กับแม่ชมบอกเลยว่าสองคนนี้ตัวติดกันสุดๆไม่ว่าอีกฝ่ายจะทำอะไรหรือไปไหนก็พร้อม support กันตลอดเป็นภาพที่น่ารักสุดๆค่ะและวันนี้เราได้นำภาพเหล่านั้นมาให้ได้รับชมกันด้วยปัจจุบันน้องเอบิเกลครบรอบ10 เดือนซึ่งงานนี้ก็ต้องบอกเลยว่าน้องเอบิเกลนั้นน่ารักน่าชังมากๆและงานนี้หลายคนรอชมแฟชั่นคู่แม่บุตรสาวชมพู่อารยาน้องเอบิเกลซึ่งเป็นความใฝ่ฝันของชมพู่อารยาเลยก็ว่าที่จะแต่งตัวสวยๆกับบุตรสาวล่าสุดทางด้านชมพู่อารยาได้ออกมาโพสต์รูปคู่กับบุตรสาวน้องเอบิเกลในชุดสีแดงกับเทศกาลตรุษจีนอยู่ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าน่ารักทั้งแม่และบุตรสาวเลยทีเดียวด้านน้องเอบิเกลได้มาในมัดผมแกะสองข้างพร้อมกับติดกิบยิ้มหวานโดยงานนี้ชาวเน็ตได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นเสียงเดียวกันว่าตอนนี้น้องเอบิเกลน่าคล้ายชมพู่อารยามากๆเลยจ้า